การอธิษฐานข้อลึกลับแห่งแผนการของพระเจ้า นะคะถ้าหากคุณมีคู่หูอธิษฐาน คนที่เป็นเพื่อนของคุณ เป็นคนที่มีความรู้ใน องค์ผู้เป็นเจ้าอย่างดีมาก ขณะที่ เขาไม่เคยอธิษฐานผิดพลาดเลยล่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนคนนั้น รู้ตอนจบตั้งแต่เริ่มต้น แล้วก็รู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับคุณในทุกทุกๆสถานการณ์ล่ะ ถ้าหากว่าคู่หูอธิษฐานคนนี้พูดด้วยสติปัญญาที่ทำให้เขาล้ำหน้ามารร้ายไปก่อนเสมอ และไม่เคยอธิษฐานด้วยความไม่เชื่อ เพราะว่าเขารู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างถ่องแท้ล่ะ ถ้าหากว่าเขารู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกคุณทำอย่างละเอียด และคำอธิษฐานของเขาไม่เคยล้มเหลวไป แม้แต่ครั้งเดียว ตลอดสมัยที่ประวัติศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตที่ผ่านมาล่ะ คุณจะอยากให้คนแบบนี้อธิษฐานเผื่อคุณหรือเปล่า และถ้าหากคุณมีคู่หูอย่างนี้ คุณจะให้เขาอธิษฐานเผื่อคุณมากขนาดไหน วันละสามนาทีหรือมากกว่าที่เขาต้องการ คุณสามารถมีคู่หูอธิษฐานคนนี้ได้ทันที ถ้าคุณเพียงแค่เปิดปากของคุณและพูดว่าสวัสดีพระวิญญาณบริสุทธิ์ การค้นพบแผนการอันล้ำเลิศของพระเจ้าสำหรับคุณ ทุกครั้ง ที่คุณใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งวันในการอธิษฐานภาษาแปลกๆ คุณก็กำลังอธิษฐาน กล่าวถึงพระประสงค์ของพระคริสต์ซึ่งได้รับการรวบรวมการเปิดเผยสำแดงของคริสตจักรที่สำคัญเอาไว้อย่างสมบูรณ์ เป็นความเร้นลับของทุกสิ่งที่พระคริสต์ ผู้ซึ่งเป็นความหวังแห่งศักดิ์ศรีทรงเป็นอยู่ภายในคุณ เพื่อคุณและผ่านคุณ แต่เมื่อคุณอธิษฐานกล่าวข้อลึกล้ำเหล่านี้ออกมาเสมอๆ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะทรงสำแดงพระทัยของพระคริสต์ในระดับที่ลึกซึ้งแก่คุณเป็นการส่วนตัว ช่วยให้คุณนั้นค้นพบและเดินอยู่ในเส้นทางแห่งพระประสงค์ดีเลิศที่พระเจ้าทรงมีสำหรับชีวิตของคุณ สิ่งนี้เป็น บทบาทหน้าที่สำคัญที่สุด ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ต่อชีวิตของคุณ ทำไมนะหรือ เอาล่ะ คุณมั่นใจหรือเปล่าว่า คุณรู้จักการทรงเรียกของคุณในพระกายพระคริสต์อย่างถูกต้องแม่นยำ คุณรู้หรือเปล่าว่า คุณสามารถเดินสเปะสปะชั่วชีวิตของคุณ มีชีวิตอยู่โดยเนื้อหนัง และไม่เคยรู้ถึงแผนการอันล้ำเลิศของพระเจ้าสำหรับคุณเลย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณหยุดกลางคันเพื่อไปมีเรื่องทะเลาะกับคนอื่น คุณก็จะไม่ก้าวหน้าไปไหน จนกว่าคุณจะจัดการกับมันตามมาตรฐานของพระวจนะ ด้วยเหตุนี้พระคัมภีร์จึงกล่าวว่าน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นมีทั้งดีเป็นที่ยอมรับได้แล้วก็ดีเลิศนะคะ อยู่ในพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อสอง พระเยซูยังพูดถึงดินหลากหลายชนิดในหัวใจของผู้คนอีกด้วย บางชนิดก็ให้ผลสามสิบเท่าบางชนิดก็ให้หกสิบเท่าและบางชนิดก็ร้อยเท่า จากจำนวนพระวจนะที่ได้ถูกหว่านลงไปในมาระโกบทที่สี่ข้อยี่สิบ หลายคนไม่เคยไปไกลเกินระดับสามสิบเท่าเลยของแผนการที่พระเจ้าวางไว้สำหรับเขา พวกเขาใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อจะล่อลวงจะเอาบำเหน็จของตนเอง เพราะว่าพวกเขาไม่รู้จักวิธีการปลดปล่อยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในเขานั่นเอง ถ้าพวกเขาเข้าใจว่าต้องทำอย่างไร พวกเขาก็คงจะเข้าใกล้แผนการอันล้ำเลิศของพระเจ้ามากขึ้นทุกวัน ปีหน้าก็คงไม่เหมือนปีนี้และอีกห้าปีข้างหน้า พวกเขาก็คงจะสามารถมองย้อนกลับไปและรู้ว่าพวกเขาไม่ได้เสียเวลาเปล่าเลย ผมไม่เพียงแต่จะมุ่งมั่นค้นคว้าวิธีการค้นพบพระประสงค์ของพระเจ้า ที่ล้ำเลิศสำหรับชีวิตของผมจากพระวจนะของพระเจ้าเท่านั้นแต่ผมยังค้นหาวิธีที่จะใช้ฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไปให้ถึงน้ำพระทัยอันดีเลิศเหล่านั้นอีกด้วย ผมพบคำตอบของผมในพระธรรมโรมและตอนนี้ก็ไม่มีสิ่งใดที่มารร้ายจะสามารถทำเพื่อหยุดผมได้เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในผมนั้นเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลกนะอยู่ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสี่ นะพี่น้อง เวลานี้นะคะก็ การอธิษฐานภาษาแปลกๆนะคะพี่น้อง เป็นการกระทำที่ จะนับว่าฉลาดที่สุดก็ว่าได้นะคะเพราะว่า พระวิญญาณนั้นไม่เคยขอผิดพลาดนะคะพระองค์รู้จัก น้ำพระทัยของพระเจ้าดีที่สุด พระองค์รู้จักการทรงเรียกที่พระเจ้ามีอยู่ในชีวิตของคุณนะพี่น้องอย่าหยุดนะคะในการที่จะอธิษฐานในภาษาแปลกๆนะเพราะว่านี่คือเพื่อนคู่หูที่ดีที่สุดของท่านนะคะขอพระเจ้าอวยพรนะคะพี่น้อง